อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ ของมาเราก็ต้องรีบจัดนะคะ แบบเรียวๆกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า ด่วนยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ แข่งกับฟ้าสิบเอ็ดกันไปเลยทีเดียวนะคะ กับเจ้ารอก Abu Black Max โฟร์ นะคะ เป็นปีโมเดล สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดแล้วนะคะ คือล่าสุดนะคะ ข้อความดีของเขานี่ โอ้โห กินใจเกิน สวยเกินเบอร์นะคะ สวยเกินเบอร์สำหรับลูกค้าที่มองหารอกตัวเก่านะคะ หนูแนะนำว่าลองมาดูเจ้ารอกตัวใหม่ของ Black Max โฟร์ ดูของ รายละเอียดของเขานะคะ ด้านจะเป็นสีดำดำแดงเหมือนเดิมนะคะ แต่ข้อเท่ของเขาคือ spool เขาจะเป็นแบบ แดงด้าน อ่า ตัวครอบหน่วงก็จะเป็นแดงด้านนะคะ นี่ลูกปืนสแตนเลสห้าตลับนะคะ แล้วข้อสำคัญคือพวกรอกปีใหม่ๆเนี่ยเบรกเขาสูงนะคะ สูงถึงหกกิโล มีหน่วงแม่เหล็กนะคะ แล้วก็หน่วงหยาบ มาทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะคะ หนูชอบตรงนี้ของเขามากนะคะ ทำมาเป็นลายออกขีดแดงเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนิ้วนิ้วนิ้วนางนะคะ นิ้วกลางนะคะ ขอโทษที เนี่ยมันสวยมากนะคะ ตัวเก่าๆไม่มีเลยนะ อันนี้มันมาเป็น Kevlar แบบ โคตรดูเหมือนโคตรรอกญี่ปุ่นนะคะพี่ ในราคา สองพัน ต้นๆ ได้รอกอาบูหน่วงแม่เหล็กตีง่าย มือใหม่ก็ตีได้ คือรอกอาบูเนี่ยรอกหยดน้ำอาบูเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่อง หน่วงดี ตีเสถียรตีง่าย ปรับง่าย ลูกค้าที่เป็นเด็กๆ หรือว่าน้องๆ หนูๆ มือใหม่เนี่ย จะตีรอกตีเบสเนี่ย ตีรอกเบสเนี่ย เริ่มต้นจากรอกอาบูจะดีมากนะคะ ระบบหน่วงเขาดีที่สุด อ่า ปรับง่ายที่สุดนะคะ จากที่ขายมานะ จากที่หลายๆคนเขาพูดกันด้วยนะคะ แน่ สวยจริงๆนะคะ กับ Black Max โฟร์ นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง มาทั้งหมุนขวาแล้วก็หมุนซ้ายนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู หมุน ซ้ายบ้าง เหมือนกันนะคะ นี่ซ้ายก็น่ารัก ข้อดีของเขาก็คือตัวรอกปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย model year เนี้ยเขาจะทำทรงเหมือนแบบมันจะ slim กับ มันจะดูเล็กลงนิดนึง body รอกอะค่ะ มันจะเล็กลงนิดนึง ถ้าเทียบกับพวกรอกปี ปีแรกๆ อ่า ปีแบบ สองพันสิบเก้า อะไรอย่างนี้ นี่ เห็นไหม เวลาข้อดีของเขาก็คือคันสมัยเนี้ย คันเบ็ดอะเขาเป็นคันที่แบบเพียวเล็ก แต่เหนียวขึ้นเนาะ เวลาเราที่มีรอกรุ่นใหม่ไปประกบคู่ปุ๊บ คันมันก็จะ slim อ่ะรอกมันก็จะ slim แนบไปกับคันเบ็ดนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าดูดีมากนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะทันได้จัดชุดไหม แต่หนูคิดว่ามันไม่ทันได้จัดหรอกค่ะ เดี๋ยวรอกก็จะหมดอีกแล้ว ได้มาแค่ขวาสิบซ้ายสิบนะคะ ของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ พอมาปุ๊บเดี๋ยวก็หมดนะคะ เพราะว่าปีนี้ต้องบอกลูกค้าหลายๆคนนะคะ หาของยากมาก หาของยากมาก เพราะว่า ประเทศต้นทางนะคะ เขาส่งออกกันไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ติดโควิดแล้วนะคะ รอบนี้ติดสงครามนะคะ สงคราม อันนี้เรื่องจริงนะคะ พี่เขาบริษัทแม่เขาแจ้งมาแล้ว พวกไดว่าชิมาโน่ก็เหมือนกันนะคะ ปีนี้หาของยากนะคะ บอกไว้ก่อน เขาส่งส่งออกกันไม่ได้นะคะอ่ารอบเกียร์นะคะ หกจุดสี่ ต่อหนึ่งนะคะ เหมาะมากเจ้า Black Max โฟร์ เนี่ย มันจะมี Black Max กับ Pro Max อ่า Black Max เนี่ยจะเป็นสีดำแดง จะเหมาะมากสำหรับลูกค้าที่เป็นสายตกปลาช่อน ตกปลาช่อนเดินหนอนตีกระพงตีเหยื่อเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แทบไม่ต้องไปโมเขาแล้วนะคะ แล้วข้อสำคัญคือเขาทำ spool มาเนี่ย สวยกว่ารุ่นเก่าเยอะมากนะคะ แทบไม่ต้องลองสาย พี อี แล้วนะคะ ใส่ใส่ พี อี ถักเก้าศูนย์จุดเออหนึ่งจุดห้าอย่างเงี้ย ใส่ไปเลยค่ะร้อยเมตร ตีอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเสียเงินซื้อ spool spool ตื้นแล้วมันไม่จำเป็นแล้วนะคะสำหรับรอกสมัยใหม่เขาทำมาเพื่อตอบโจทย์โดยที่ไม่ต้องโมนะคะน็อบเนิบแต่งมาแบบทรง slim มาให้แล้วไม่ตุ๋ยนะคะ ทรง slim นะคะ แล้วก็ทำสีอะไรมาเนี่ย แต่งทรงมาแต่งองค์มาหล่อแล้ว ถ้าถามหนูจริงๆอ่ะหนูแนะนำว่าใช้ไปเลย ผิดคิวเจอชะโดเล่นได้ไหมเล่นได้นะคะ เจ้าตัวนี้ลูกค้าหนูไปเจอชะโดไซส์เจ็ดโลก็เล่นได้นะคะ ใหญ่กว่านี้ก็ยังได้อยู่ แต่ที่เขาแบ่งเป็นรุ่นๆกันเนี่ย เพราะว่ารุ่น Black Max เนี่ยเขาจะทำรอบ หกจุดสี่ ต่อหนึ่งอ่ารอบ หกจุดสี่ ต่อหนึ่งเนี่ยข้อสำคัญของเขาก็คือ มันเหมาะสำหรับ ตีเหยื่อน้ำหนักกลางที่ไม่ได้ใช้ใบพัดอะไรอย่างนี้อ่ะพวกกบยาง กบกระโดดก็พอได้ แต่ถ้าเป็นกบกระโดดไซส์ใหญ่หรือเราตีหวดไกลๆเนี่ยเราต้องหมุนเร็วนิดนึงอ่ะรอบมันจะจัดกว่าอ่ะรอบมันจะอยู่ที่เป็นรอบกลางรอบหกแต่ถ้าเกิดลูกค้าเน้นตีชะโดอย่างเดียวอ่าเน้นตีปลาเก๋าอย่างเดียว เล่นเหยื่อใหญ่อย่างเดียวดำลึกๆอ่ะอันนั้นต้องไปดูตัว Pro Max เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปหนึ่งนะคะ แต่อันเนี้ยหนูแนะนำว่าสำหรับมือใหม่เริ่มต้นเนี่ยควรเริ่มจากรอบหกก่อนนะคะ ถ้ายังไม่มีรอก bait เลยแนะนำเริ่มจากรอบหกก่อนนะคะ มันจะค่อนข้างครอบคลุมหมายบ้านเรานะคะ เพราะว่าตีปลาช่อนบ้านเราเนี่ยมันตีไม่ได้พื้นที่ไกลอะไรมาก แต่เขาต้องค่อยๆเขี่ยมานะคะ ข้อดีของเขาก็คือน้ำหนักรอกเบานะคะ เพียงสองร้อยกรัมนะคะ แล้วข้อสำคัญคือเบรกเขาใส่มาให้แล้วจากโรงงานนะคะ สูงถึงหกกิโลนะคะ เบรกหนักมากนะหกกิโลเนี่ย ชิมาโน่ยังไม่ถึงเลยนะคะ ชิมาโน่ยังให้ไม่ถึงนะคะ แล้วก็แขนก็สวยขึ้นนะคะ มาพอดี smooth กับตัวรอก คือสมมาตรกันนะคะ ไม่ดู ไม่ดูไม่มีตรงไหนขัดตาเลยหนูบอกตรงๆ body เขาทำมาเป็นสีดำเนี่ย ข้อดีก็คือเลอะยากนะคะ เป็นรอยยาก ใช้กันยาวๆ บางคนส่งต่อถึงรุ่นลูกได้เลย นี่ สเปคเขาโหดขึ้นมากนะคะ เดี๋ยวนี้ตีมาเลยนะคะ พี อี สาม ได้หนึ่งร้อยเมตรนะคะน่าบางคนบอกเอ้ย พี่มันแค่รอบรอกหกก็บอกแล้วนะคะ มันเป็นรอกตระกูลอเนกประสงค์นะคะ ตกช่อนได้ชะโดได้ไซส์เล็กได้ไซส์ใหญ่ได้ ตีกับเบาได้นะคะ แต่เบาในที่นี้ก็คงไม่ใช่แบบหนึ่งกรัมสองกรัมเนาะเพราะว่ารอก bait หยดน้ำเนี่ย ถ้าจะตีเบาระดับหนึ่งกรัมสองกรัม พี่ต้องไปซื้อตัวหลักหมื่นนะคะ หนูบอกตรงๆ หนูซื้อพิกซี่มาตัวละเจ็ดพันกว่าบาทก็ตีไม่ได้นะคะ ตีออกแค่แบบจ้อยเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เปลี่ยนน้ำหนักเหยื่อให้มันเยอะขึ้น ก็จะดีขึ้นนะคะ สัก สาม กรัมถึง สี่ กรัม แล้วก็สาย พี อี เนี่ยขอให้ใส่อยู่ ศูนย์จุดแปด ถ้าเราจะไปตีเหยื่อเล็กอ่าแต่ส่วนใหญ่อะคนเขาตีกบยางกันอะกบยางมันจะอยู่ประมาณ ห้า กรัมนะคะ หรือว่าปลายางหัวจิกอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ใส่สาย พี อี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า หรือ สอง ก็ได้ตามเวทคันเบ็ดเรา แล้วเราก็เล่นไปเลย คันรอกตัวนี้สามารถตอบโจทย์คุณได้นะคะ ในงบประมาณที่หนูว่าน่ารักนะ ยังได้ราคาโปรเดิมนะคะล็อตนี้อยู่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจาก สองพันเก้าร้อย นะ รอบหน้าไม่ได้แล้วนะคะ ราคานี้นะ บอกไว้ก่อน โอเค ไปดีกว่า ลูกค้ารอเยอะแล้ว สวัสดีค่ะ